สวัสดีจ้า มื้อนี้ก้อยพาพี่น้องมาเฮ็ดกล้วยฉาบ เฮ็ดกล้วยฉาบกิน ได้กล้วยมาเครือหนึ่ง เดี๋ยวมาลองเฮ็ดกล้วยฉาบกินเนาะจ้ะ กำลังทอด ทอดให้เหลืองๆ กรอบก่อนนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก้อยก็ใส่น้ำตาลเรียบร้อยนะจ๊ะ เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลเรียบร้อย แต่ก้อยบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวสิให้พ่อบ้านเป็นคนชิมว่าจะผ่านไม่ผ่าน แต่ว่าก้อยว่ารอบนี้คือกว่ารอบหลายๆ เทื่อที่เฮ็ดมาเนาะจ๊ะ หลายๆ เทื่อที่เฮ็ดมาน่ะ น้ำตาลสิบ่เกาะแบบนี้เลยเด้จ้ะ อ่ะ ชิมให้หน่อยคุณพี่
สวัสดีครับ
ถือเอา ชิมเนาะ
ก็โอ้ กรอบดีเด้อ
ได้
ขอท่า ขอท่า
เดี๋ยวน้องปล่อยให้มันเย็นสักหน่อย น้องสิเอาใส่ถุงไว้ให้
บ่ฮอดมื้ออื่น
ถาดบักใหญ่บ่ฮอดมื้ออื่นพะนะ ยังเฮ็ดบ่หมดจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดอีกอยู่ แซ่บบ่
แซ่บ
แต่เก่าเฮ็ดนั่น น้ำตาลมันสิบ่เกาะเนาะอ้าย แล้วมันก็สิบ่กรอบ
แล้วพวกนี้จังได๋มัน
น้องกะเบิ่งในยูทูบ เพิ่นพาเฮ็ดนั่นน่ะ
เข้าท่า
แซ่บไหม พู้น
ยังสิบ่อิ่มเขาอะ กรอบ เข้าท่า เออ วันนี้ก็เฮ็ดแบบนี้ไว้ว่า เอากล้วยตัวไปได้บ่ บ่ได้
บ่ได้ ต้องเป็นกล้วยดิบ กล้วยฉาบเนาะจ้ะนี่ รอบแต่เก่านั้นเอาไปตากแดดก็ยังบ่จับให้น้ำตาล
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นจ้ะ ยอมรับเลยว่าเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดขนมหวานนี่เฮ็ดยากยาก บ่คือเฮ็ดกับข้าวเลย
หากินอันไหนมันหนาๆ วะ อยากว่าคนไอ้นั่นแม่ว่าอันนั้นนะ
มันช่วงไอ้ท้ายๆ มันหั่นบ่อยากได้ หั่นบางบ่อยากได้
มันบางบ่ได้ มันเป็นหยัง
เพราะว่าเฮาใช้มีดธรรมดาหั่น หวานพอบ่
พอ เนี่ย
ใส่น้ำตาล ใส่เกลือนิด
ๆ แปลกบ่ครับ กล้วยภาคใต้ผมบอกว่า เอ้อ ยังไม่จบเจ้าของ
นั่น <laughs> แซ่บหลาย
ผมมองว่าภาคอื่นเป็นว่า กล้วยภาคใต้มีเม็ด
มีเม็ดเด้ กล้วย
นี่ นี่ นี่
ทอดไปทั้งเม็ดเลยนี่
นี่ ผมมองว่าภาคอื่นเป็นคือจั่งภาคนี้บ่ ผมก็เพิ่งจะเห็นกล้วย
บ่ บ้านเฮา บ้านเฮาบ่ค่อยมีเม็ดเด้ กล้วย
ผมก็เพิ่งจะเห็นกล้วยอยู่ทางนี้น่ะ มีเม็ด
สรุปแล้ว ผ่านครับ พวนแซ่บ
ฮะไปหาหอย
ไป
เอาหอยก่อนครับ
ไปเอาหอยมาไว้กินก่อนนะจ๊ะ หาแนวกินแลงก่อน นี่ก็เป็น ขนมหวาน เดี๋ยวก้อยสิ มัดใส่ถุงไว้ให้พ่อบ้านจ้ะ นางมากินขนมหวานเนาะ เฮ็ดไว้ให้นางกิน สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้ พาพี่น้องมาเก็บหอยเชอรี่ อยู่ใน สระบัว แต่ว่ามาเบิ่งในสวนปาล์มก่อนจ้ะ เป็นหรือตาย เป็น นี่ หาเก็บ
เอาพี่ก่อน
เลาะคลองสวนปาล์มก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อยลงสระบัว นี่คุณ เต็มเลย
ตัวตายก็มี ต้องเบิ่ง
นี่ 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 นี่ใช่ไหมนี่ สองลูก สองหน่วยนี่
คือเต็มได้วะ
ใหญ่เลยนะ
เออ เต็ม เบิ่งเปลือกมันเต็ม
อ้าว น้ำขุ่นแล้ว นี่สระบัว
หอยหยังวะนี่
สระบัวก็อยู่ข้างหน้า
หอยป่าบ่วะ นี่คือขุ่นเนี่ย
หอยป่าหรือหอยโลด
รถใส่รถมันก็ต้องขุ่นไปเบิดแล้วเนาะ
นี่คุณ หน่วยบักใหญ่
ได้ลุ้น
เอาไปจิ้มแล้วก็จี่ ย่างไฟ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อุ้ย คือสิแซ่บแท้
ว่า
โอ้ จักหน่วย จักหน่วย
เห็นปะ
ชึบ
พอจับได้น้ำจะขุ่น
เอ้า คุณตก นี่หน่วยนึง นี่ เก็บเอาแบบง่ายๆ เห็นปะ ตายแล้ว ฝนเพิ่งตกเช้า
โอ้ โอเค
หืม ใช่
ใช่ล่ะ พี่ลางลางลางอยู่นี่เอา ไปแล้ว
ป้าไปเบิ่งอยู่ซาบัว เอารถไปหรือจอดไว้หั่น ย่างลัดไปนี่เลยบ่ ไปเอารถปะ น้ำคือสิเลิกคัก น้ำขึ้นจ้ะน้ำขึ้น ลุยลุย ลุยน้ำเก็บหอย เห็นหลายอยู่เนาะอ้ายแต่ว่ามันอยากหน่วยน้อย ละบัว เล็กน้อย หน่วยน้อยๆพอดีต้มจ้ะนี่ พอดีต้มส่ำนี่ ยามค่ำกับยามแลงกับยามค่ำนี่เอ้ยยามแลงกับยามเช้านี่ล่ะมัก อ่อน
ย่างฮอดแล้วเดี๋ยวค่อยมาย่างซ้ำเก่า ค่อยมาย่างซ้ำเก่า ถึงคน ย่าง เริ่มจะ
อ้ายมาเอาเร็ว โอ้ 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 ล้ม ล้ม ล้ม
นี่ข้างตอไม้มัน
เฮ้ย นี่
นั่น
เออ น้อยๆ โพดตัวนี้
น้อยดอก มันจะส่ำนั้น
เอาไปต้มติ
หัวตั้งนี้แล้วมันก็นั่น
เออ เออ หญ้าบาดแขน หญ้าบาดแขน
เหี้ยแม่นเลย
ใคร ใช่ปะ แม่นบ่ หลายอยู่หอยนะ ยังบ่ใหญ่
มันสิส่ำนี้แหละ
มะบัว มะบัว เก็บหมากบัวไปกินพร้อม
ว่าเขาไปเอาสามหน่วยนี้ เก็บเลย
สาม สี่
เดี๋ยวว่าเนี่ย
พี่ หอยหลายหลาย ไหน
แม่นบ่นี่ เดี๋ยว
อยู่ในหญ้า
ส้นหญ้า นี่คือ
ไม้เบ็ด นี่ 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 นี่ข้างใต้แม่นบ่ ระวังหญ้าบาดแขน หญ้าแพทย์ ป๊าด ไหลบัว ต้นบัวอ่อน ทางนาสองต้น สิใหญ่คัก
จับมือเนี่ย จับแน่นๆ อย่าพาตกห่วมเด้อ หนามทั้งนั้นเลยนี่
ไป ย่างหา เลาะ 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 ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ฟ้าว ฟ้าว ไอ้มาฟังพี่ก่อน ตายตายตายนะ
โอ้ นี่เด้
ตายอย่างวะ นั่นนะแม่นบ่ดำๆ นี่น้องว่าแม่นนี่
เห็นบ่
นั่นน่ะนะสองหน่วย สองหน่วย
ไหน
ติดกัน
ไป
เต็มกระคุนี่ก็พอแล้วเฮา อ้าอหย่างอะปลาบ่ ปลา ปลาอีหยังโอ้ยบ่แม่นแมงน้ำม่วง อุ้ยปลาอีหลีคุณ เป็นหมู่เลย ปลาเป็นหมู่เลย
มาไงบ่
หัวหัว
มันไอ้ตอนนั้นมาเก็บผักเห็นเขาเจ้ามาวนเบิ่งเขาเจ้ามา อันนั้นนี่บ่มาเอาปลาอยู่นี่บ่ ชื่อได้บ่ตอนเขามาวน
ผู้ ปลานะขึ้น
ปลากระเดือปลาซิว หน่วยนี้
ใส่ ใช่ปะ จักหน่อย
เห็นสอง
ได้พอยังเหรอ ยังเราไปเบิ่งมัน
เออ ไล่ไปนี่ละ
โอ้ยานเหยียบน้ำปลา แทงทะลุเกิบบ่ได้นี่
น้ำตื้นอยู่ปะเนี่ย
ตื่นอยู่ โอ้นี่
อ้วนคุณ
เดี๋ยวน้องก็เห็น ใส่ เก็บไป
โอ้ย มันต้องมาดอก
ตาย เอินหมูอย่างดี เก็บอีกจักหน้อยก็สิพากันพอแล้วจ้ะ เดี๋ยวมาเฮ็ด กินค่ำแล้ว เก็บมันแต่หอยตาย
เออ
<laughs> เก็บเดินแต่หอยตาย ว้าว ตัวใหญ่คัก อ้าย มาเร็ว
นี่มา
นี่นี่นี่มาเก็บอันนี้
นี่นี่นี่ โอ้ยตาย
นี่ ตัวมันเป็นนี่
ฮะ ใส่เลย หอยโป้ หอยโป้
พอละน้องวรรณคุณ ค่ำแล้วเพื่อมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เพื่อไปเฮ็ดกิน สิบ่มีเวลาพักที่นี่
หนาวแล้วได้นี่ ลมมา
เขาไม่ช่วยปอกนะ เขากลับไปนี่เขาจะอาบน้ำกินข้าวนะ อาบน้ำรอกินข้าวนะ ฮะ ครับ วันนี้ครับ
ไปไป
นี่กระดานน้อย
ขาดวะ โอ้ ได้ตั้งเยอะ เกือบเต็มถัง ตั้งใจเอากระสอบมาใส่ผู้ใดมื้อนี้นะ หอยมันนำมีแต่หน่วยน้อยๆ เนาะไอ้เนาะ หอยมันยังบ่ หน่วยมันบ่ใหญ่ เอาเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงก็สิได้ลาไปก่อนเนาะจ้า ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปกลับบ้านไปทำกับข้าว